สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ เราลองไปหาแหย่ไข่มดแดงดูนะคะเผื่อจะได้เนาะ มาทำกับข้าวมื้อเย็น เจอแล้วรังมดแดงนะคะ เดี๋ยวลองแหย่ดูสิ ว่าไข่หรือเปล่า โอ้ ได้หรือเปล่า ดูก่อนนะ อืม โอ้ยยังไม่มีเลย มีแต่แม่ ไม่เห็นมีไข่เลยสักเม็ด ปกติเราจะหาตามนี่แหละ ต้นไม้นี่แหละ เลาะริมถนนเนาะ อยู่แถวบ้านนะ ไปหาแหย่ไข่มดแดงก็จะหา ตามนี้แหละ รังเล็กรังน้อยมันก็ไข่นะ อันนี้ไม่มีเลย แหย่ไปก็ไม่มี เอ้านั่นไง รังน้อยน้อยเนี่ย รังน้อยๆนะ เท่ากำปั้นนี่ แต่มันไม่มีไข่หรอก ขนาดรังใหญ่ก็ยังไม่มี เทให้แม่มันออกหมด ให้มันสร้างบ้านใหม่ กำลังทำรังเล็กๆอยู่นี่ นี่ เดี๋ยวให้มันไข่ก่อนเนาะ เรามาเก็บฟักทองดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวปล่อยไว้นานนะคะ มันตากแดดมันจะสุก ตากแดดแล้วมันจะสุกมันจะไม่อร่อย เอาไปนึ่งเนาะ หรือว่าทำขนม โอ้โห น่าจะเนื้อแน่นมากเลย แล้วลูกนี้อีก โอ้ โอ้ย ลูกนี้แกงเนาะ เพราะมันเล็ก พอดีแกงเลย ลูกนี้ผิวเรียบ ลูกนี้ผิวหยาบ เนี่ย ผักนี่ละ ผักที่ปลูกใหม่นี่ละจะรอดหรือเปล่า ทำไมเห็ดค่อยไม่ออกสักทีเนาะเห็ดค่อยเนาะ หรือว่ามันไม่ได้คุมแล้วมันจะไม่ออกนะนี่ มันเขาบอกว่ามันง่ายๆแต่มันก็ไม่ง่ายเลยนะ ถ้าไม่คุมมันก็ไม่ออก เรามาเปิดดูเห็ดฟางกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงมันจะออกหรือเปล่านะคะมันจะได้กินไหมเนาะ มันก็ร้อนอบอ้าวอยู่นะ อากาศมันก็ร้อนอยู่ อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงอุ้ยป้าบ้าน กำลัง เออกำลังเป็นเชื้อรา โอ้นี่ไงนี่ไง นี่กำลังกระต่อม แต่ว่าอันนี้ทำไมมันไม่กระต่อมสักที นี่นี่ใช่อยู่บ่นี่
ไม่รู้เหมือนกัน
เนาะไม่รู้เหมือนกันเนาะ มันใช่อยู่บ่มันกระตุ่มเห็ดอยู่บ่ อืมก็เอายางรัดไว้นะคะ เดี๋ยวลองมาเปิดดูถุงนี้ว่ามัน มีไหม ที่สำคัญ เปิดแล้วลืมนะสิมันก็เลยเย็นเนาะ เปิดแล้วลืม อุ้ยแต่มันก็ร้อนอบอ้าวอยู่นะ ดูอันนี้สิ อุ้ยแบบนี้นะ เอฟ ซี มันจะเกิดไหมนี่ มันเป็นขาวๆแล้วนี่ มันเป็นขาวๆใหญ่ๆแล้วนี่ มันจะเกิดหรือเปล่า หรือว่าแม่ดาผสมแป้งข้าวเหนียวเยอะไปบ่ นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็นขาวๆแบบนี้เนี่ย หรือว่าฟางมันเน่าบ่ อืม จะออกไหมเนาะจะออกไหมเนาะ อุ้ยนี่ไงเม็ดนึง เจอของจริงแล้ว นี่เจอของจริงแล้ว นี่โอ้โห ดีใจดีใจ ที่เห็ดเรากำลังจะออก โอ้เจอแล้วหนึ่งเม็ด ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้เดี๋ยวมันเย็น เดี๋ยวมันเย็นเดี๋ยวมันเย็นปิดไว้ปิดไว้ ถ้าสำเร็จนะโอ้ยคงจะดีใจมากเลยนะ ปลูกเห็ดในถุงดำ เนาะปลูกเห็ดในถุงดำนะคะ ขอให้สำเร็จทีเถอะ เรามาลดฟักทองกันนะคะหยอดปุ๋ยแล้วก็ต้องรดน้ำนะคะ ความจริงมันต้องถมนะมันต้องถมแต่ว่า ไม่ได้เอาเสียมขยันมาเลย ลดให้ปุ๋ยมันละลายนะคะ เพราะว่าปุ๋ยมันยังกองอ้อเนาะอยู่เลย โอ้โห อันนี้บวบ ปาด
ดูตรงสายยางอะที่มันตุ๊กๆนะ ดูสิมีสายยางอันเขียวอะแม่
ทำไม
เนี่ย เอ๊ะมันไม่คิดมันกระจุกอยู่เนี่ย
อืม
สูงเนี่ยเออเออเออ
ไม่เห็น
ตรงสายยางนั่นแหละตรงท่อน้ำนั่นแหละ
ก็นี่แหละนี่เป็นกระจุกกระจุกอยู่นี่ อันนี้มะเขือเทศ ว่าจะขุดแปลงกระเทียมนะคะนี่ มะเขือเทศ อุ้ยแตงของย่าละเจนหมากแล้ว แตงของแม่ดาละมันน้ำเยอะไป มันเปียกเกินไป น่าจะไม่ได้ น่าจะไม่ได้กิน เนี่ย มันเปียกน้ำเกินไป ต้องหา ต้องซื้อมาปลูกใหม่ น้ำมันเยอะไป นี่ อันนี้ก็น้ำมันเยอะไปเห็นไหม อุ้ย ถั่วเกิดแล้วนี่ไงถั่ว โอ้ ถั่วของเรางอกแล้ว นี่ มันหนา เออ เออ สร้างมันเถอะ มันเดี๋ยวมันก็ฟื้น เราถอนออกนะ มันแน่น มันแน่นเกินไป เอาไปปลูก อ้าว อันนี้ขึ้นมาแบบนี้เลย อ่า ปึ๊บ หรือไม่ก็เอาไปกินเลยก็ได้ เพราะว่ามันแน่นเกินไป ดึงออก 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 นี่มันอยู่ใต้นี่ เยอะแยะเลย เอาไปปลูกได้อีกตั้งเยอะ แต่ว่าปลูกตอนนี้มันก็เหี่ยวเนาะ มันแดด แดดแรง สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ